โรงเรียนสุมเส้าวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ประจำตำบลสุมเส้า ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ที่อยู่ปัจจุบัน ณ เลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี บนเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบสอง ตารางวา และได้วิวัฒน์พัฒนาเจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง สีประจำโรงเรียน น้ำเงิน เหลือง สีน้ำเงินหมายถึงความสุขุมนุ่มลึก สีเหลืองหมายถึงผู้ที่ปราดเปรื่องสามารถ ประสบผลสำเร็จในการดำเนินชีวิต และเป็นแบบอย่างได้ ปัจจุบัน มีนายทวี จำปาทอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวปพิชยา สุขพึ่ง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสี่ คน ปัจจุบันโรงเรียนเปิดสอน สาม ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา ได้แก่ชั้นอนุบาลปีที่ สองถึงสาม จำนวน สอง ห้องเรียน ระดับประถมศึกษา ได้แก่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หก ห้องเรียน ระดับมัธยมศึกษา ได้แก่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สาม ห้องเรียน รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด ห้องเรียน และมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน โรงเรียนสุมเส้าวิทยา มีการบริหารจัดการศึกษา โดยการนำนโยบายเด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยมุ่งเน้นผู้เรียนให้บรรลุตามเป้าประสงค์ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแผนการศึกษาแห่งชาติ และใช้สุมเส้าโมเดลในการบริหารจัดการองค์กร โดยมีผู้ปกครองชุมชน และองค์กรต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทั้งร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ และร่วมแสดงความยินดีในความสำเร็จ จากคุณภาพในการจัดการศึกษา โรงเรียนสุมเส้าวิทยา ได้ผ่านการประเมิน และผ่านการรับรองมาตรฐาน ให้เป็นโรงเรียนสุจริต โรงเรียนห้องสมุดมีชีวิตต้นแบบ ศูนย์อาเซียนศึกษา โรงเรียนขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา บ้านวิทยาศาสตร์น้อย และโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนสุมเส้าวิทยา มีความตระหนักและเข้าใจความแตกต่าง โอกาส และความสามารถของแต่ละบุคคล เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจถึงความชอบ ความถนัด และความสามารถของตนเอง โดยการจัดการเรียนรู้ Active Learning ผ่านกิจกรรมชุมนุม เพื่อให้เกิดกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ได้แก่ ชุมนุมนักดนตรี ชุมนุมคณิตคิดสร้างสรรค์ ชุมนุมยุวบรรณารักษ์ ชุมนุมเกษตรพอเพียง ชุมนุมสมุนไพรไร้เทียมทาน ชุมนุมใบตองและนาฏศิลป์ ชุมนุมทัวร์ไกด์ และชุมนุมฟุตบอลอาชีพ จากความมุ่งมั่นและทุ่มเท ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนสุมเส้าวิทยา ได้รับความสำเร็จเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที และผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ ตลอดระยะเวลากว่า เก้าสิบแปด ปี สถาบันแห่งนี้ยังคงยึดมั่นสร้างคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติและสังคมโลก ในก้าวต่อไป โรงเรียนสุมเส้าวิทยา ยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อที่จะสร้างคนดี สร้างคนเก่ง ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป